โอ้ เขาดีครับว่าเนาะ ไถดินพรวนดินตากดินไว้ครับ เสร็จแล้วก็ จักสามสี่หามือ ให้หญ้ามันตายให้ เชื้อโรควัชพืชเชื้อรา เมล็ดพันธุ์ต่างๆให้มันตายเพราะว่าเขาตากแดดไว้มันมาแล้วครับ ยกรองสูงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเฟี้ยงมาคุ้มไว้ ยกร่องแล้วก็เอาเฟี้ยงมาคุ้มไว้ แล้วเขาจังเดินสายน้ำหยดครับบัดนี้แล้วก็ปล่อยน้ำนะครับปล่อยน้ำให้มันหยดลงไป ปล่อยน้ำให้มันหยดลงไปตามหูมันนะครับ นี่ครับ ให้น้ำให้น้ำมันหยดลงไปน้ำหูมันนะ หูน้ำหยดหมองนี้สมมติหูน้ำหยดหมองนี้นะครับ แถวในบักแตงหยอดลงนี้ ในบักแตงกวา หยอดลงนี้ เนี่ยหยอดลงน้ำหูมันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำถึกบ่ทั่วถึง แรงดันน้ำมันอาจจะบ่สม่ำเสมอกัน ถ้ามันอยู่ตรงหู ตรงหูน้ำหยดเนี่ย มันก็สิ ได้ความชุ่มชื้นตลอด นะครับ หัวใจสำคัญของการเฮ็ดเกษตรหน้าแล้งก็คือแหล่งน้ำครับ แหล่งสาน้ำที่มีก็คือหม่องหันนะครับ สามารถให้น้ำได้ตลอดทางตลอด สองสาม เดือนจนกว่าฝนสิตกมาเนี่ยครับเริ่มแท่งนอแล้วครับ เกิดขึ้นมาแบบนี้ก็เราก็ต้องหา ยากันหนอน กันปวก เอามาห้อยหนานี่ให้น้ำหยด ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับให้เช้าให้แลงให้เช้าให้แลง มันก็สิมีความชุ่มชื้น จากแตง หลังจาก แตงแตกใบออกมาแตกยอดขึ้นมา เราก็ต้องเตรียมวางเฮ็ดข้างให้มันล่ะครับบัดนี้ เฮ็ดข้างนี่ก็คือเอาตาข่ายเอามาขึงนะครับโดยการตอกลักนี่แหละครับตอกลักแบบนี้ครับ ลักที่ตอกนี่ก็ห่างกันประมาณสองเมตร มันจังสิบ่ย่อนนะครับถ้าตอกหลายกว่านี้มันก็ ห่างกว่านี้มันก็สิย่อน ตอกที่กว่านี้ก็ ก็ได้ครับแต่ว่าก็ บ่ได้ประโยชน์เท่ากับตอกอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับขั้นตอนการขึงดางขึงข้างมัน เชือกมาขึงเชือกมามัดหัวมัดท้าย อันนี้เขาแถมมานำแถมมากับตะข่ายที่เขาซื้อมาเนี่ยครับ ตะข่ายดางตา ใส่ปลาใหญ่ได้เนี่ย แต่ก็ขึงมัดใส่เสา เป็นข้างให้มันเนี่ยซ้ำนี่ต้องขึ้นข้างแล้วครับ ขึ้นข้างแล้วก็สิมีแมงมากวนแล้วครับตอนเนี้ย ก็ต้องเริ่มฉีดยาแล้ว ป้องกันแมลงครับบ่ป้องกันบ่ได้ครับบ่ได้กิน แมงลงหนอนลงนี่เรียบร้อยเลยจบข่าว มันก็เพื่อความอำนวยความสะดวกในการเฮ็ดนะครับในการรวดเร็ว ถ้าเราหาข้างไม้เนี่ยมันก็ดีครับประหยัดต้นทุนเฮาหลาย แต่ว่ามันก็สิเป็นการเสียเวลา โดยธรรมชาติของบักแตงต้นบักแตงกวาแล้วนี่มันก็ ต้องการขึ้นข้างหนาๆแหละครับ แหงข้างหนาหลายปานใดมันแหง ออกหน่วยเฮาหลายปานนั้น นี่แหละครับร่องห้างที่ที่ใส่ก็คือเท่ากับร่องครับ ขนาดน้ำหยดห่างสองช่องครับ ช่องนี้ก็ยี่สิบเส้น ก็สองช่องก็สี่สิบเส้น นี่ครับบักแตงสองสัปดาห์ครับพี่น้อง เขาก็ขึงเชือกไว้แบบนี้มันว่าครับ แล้วก็เอาตะไคร้ ห้อย ห้อยปลายมันมากหูดไป หูดไป พอถ้าหอดเสานี่ก็มัด เออหอดเสานี่ก็มัดหอดเสานี่ก็มัดเข้าไป นี่ครับพอตัดดึงมาหอดเสานี่เขาก็เอาเชือกฟางมามัดไว้ว่าให้มันตก ก็ สะดวกสบายกว่าเขาหาข้างไม้นะครับ แต่ว่าขันเฮ็ดข้างไม้ได้มันก็ดีเพราะว่าพืชมันก็ จับ จับ ข้างข้างไม้ ไม้ไผ่ได้ดีกว่าแบบนี้เนาะ แบบนี้มันก็ผิดธรรมชาติมัน แต่มันก็สามารถทดแทนกันได้ครับ พืช บักแตงกวาเนี่ยมันเป็นพืชอายุสั้น สองเดือนก็ ไหวละครับ สองเดือนก็ เบิดแล้วเก็บบ่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นว่าการ เฮ็ด ให้ทันเวลารวดเร็วประหยัดแล้วก็ สะดวกสบายก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ หลังจากนี้พี่คลิปช่องเกษตรที่พาพี่น้องมาเบิ้ง บักแตงกวาขืนข้าง แล้วเริ่มเก็บได้เลยบ่เริ่มเก็บได้มือ ใดประมาณใดครับ จักมือจักเดือนอ้าวคลิปหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ แล้วก็การบำรุงรักษา แบบใดเฮ็ดให้บักแตงเฮาสวยงาม เดี๋ยวไปเบิ่งติดตามคลิปต่อไปนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปมันยาวไปโพดละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรกรพาชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ